เจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ สวัสดีค่ะคุณทิพาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้นักลงทุนในหุ้นเริ่มอยากจะมองหาสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่ สี่ วันทำการที่ผ่านมาเชื่อว่านั่งกันไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียว ทองคำใช่คำตอบในช่วงนี้ไหมคะ
ค่ะ ตัวทองคำเองนะคะ ก็ยังสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้นะคะ แล้วก็วันนี้เองยังอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ค่ะ โดยรวมเนี่ยค่ะ คุณโสภากรอบวันนี้ก็จะวิ่งอยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ แต่โดยรวมก็คือจะสังเกตได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีการดีดตัวขึ้นมาเหนือแนว หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญ แต่ว่าแรงซื้อของราคาทองคำก็ยังมีไม่มากนักนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องรอดูว่า จะสามารถทะลุแนว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เนี่ย ก็เรามองว่าน่าจะยังได้เห็นการย่อตัว แต่ย่อตัวค่อนข้างจะจำกัดนะคะ น่าจะสูงกว่าระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงจะเริ่มมองเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่ง แต่ณตอนนี้เองนะคะ โดยรวมเรายังมองปัจจัยสนับสนุนยังสนับสนุนให้ราคาทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้ ประกอบกับในวันนี้เองนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของค่าเงินบาทด้วยนะคะ ที่อ่อนค่าขึ้นมาประมาณ สิบ สตางค์จากเมื่อวานนี้ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสองปัจจัยที่หนุนทำให้ราคาทองในประเทศวันนี้อาจจะมีการขยับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่มากนักค่ะ
ถ้าแบบนี้เองแล้วอย่างกรณีของไซปรัสเองนะคะ สัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์ของการชี้ชะตาเขาด้วยเหมือนกัน ถือ position ข้ามสัปดาห์ดีไหมคะ หรือว่าช่วงนี้น่าจะเป็นการปิด position เพื่อลดความเสี่ยงในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก่อนคะ
ค่ะ ตอนนี้เองกระแสของตัว Safe Haven ของทองคำเองยังมีค่อนข้างมากนะคะ ดังนั้นเองถ้าท่านที่มี long position อยู่แล้ว ยังแนะนำให้สามารถถือ position ต่อได้นะ เพราะว่าคือเรามองว่าโอกาสที่ไซปรัสเองก็ปัจจัยของไซปรัสเองยังถือว่าเป็นปัจจัยที่สนับสนุนทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้น พร้อมกันกับอย่างล่าสุดเองก็จะมีการ เมื่อวานนี้นะคะ ที่มีการประกาศตัวเลขของทางสหรัฐออกมา ก็คือตัวเลขตลาดแรงงานเองก็ยังไม่ค่อยดีนักนะคะ ก็ยังเป็นปัจจัยที่หนุนทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นเช่นกันนะคะ ส่วนไซปรัสเองนะคะ ล่าสุดก็ยังมีข่าวในเรื่องของการที่ไปขอความช่วยเหลือจากทางรัสเซียเอง ซึ่งก็ได้รับการปฏิเสธออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเองไซปรัสก็มีระยะเวลาที่ค่อนข้างจะจำกัดทีเดียว ที่จะต้องหาวิธีในการแก้ปัญหาหนี้สาธารณะของประเทศเขาเองค่ะ ดังนั้นเองตอนนี้ทองคำยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนนะตอนนี้ก็คือถือว่าเอ่อ outstanding เอ่อกว่าสินทรัพย์ตัวอื่นเนี่ยถ้าเราไปดูอย่างที่คุณโสภาบอกตอนต้นคือตลาดหุ้นเองมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากนะคะ ราคาน้ำมันเองค่าเงินยูโรเองนะคะ ตัวทองคำเองก็ยังเป็นเป็นสินทรัพย์ที่โดดเด่นอยู่นะตอนนี้ค่ะ
วันนี้ยังคงถือ position ข้ามสัปดาห์ไปได้ และถ้าเกิดยืนทะลุ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ น่าจะเห็นสัญญาณที่บวกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าทะลุแนว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แนวต่อไปที่เรามองคือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่วง สอง วันทำการที่ผ่านมาค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงก็ทำให้เมื่อแปลงกลับมาเป็นเงินบาทแล้วทำให้ยังพอมีกำไรจากการปิด position ทองคำถ้าเกิดว่าถึงจุดที่ต้องขายทำกำไร
ใช่ค่ะแล้วเรามองในเรื่องของเอ่ออีกแง่หนึ่งนะคะคือในเรื่องของการที่ตลาดหุ้นเองมีการปรับตัวลดลงนะคะดังนั้นเองก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเริ่มมีสัญญาณขายออกมาแล้วหรือเปล่านะคะก็คืออันนี้อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งด้วยที่อาจจะหนุนทำให้ค่าเงินบาทมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงต่อค่ะ
เนื่องจากแนวรับถัดไปจะอยู่ที่ลึกๆพอสมควรทีเดียวนะคะมีจุด stop loss สำหรับช่วงวันนี้ก่อนไหมคะถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ควรจะค่ะควรจะไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญค่ะถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ถือว่าเป็นจุด stop loss จุดแรกค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทิศทางของราคาทองคำที่ยังคงยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ได้นะคะโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แล้วก็แนวต้านถัดไปขึ้นไปเรื่อยๆนั้นมีโอกาสที่จะเป็นไปได้แต่ว่าวันนี้ดูสักนิดหนึ่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นจุด stop loss เพราะว่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางหรือเปล่าแต่ตอนนี้เองน้ำหนักการลงทุนในทองคำก็ดูจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะหลังจากที่สี่วันทำการที่ผ่านมาต้องยอมรับจริงๆว่าการลงทุนในตลาดหุ้นถ้าจะปั่นป่วนทีเดียวนะคะนักลงทุนที่อยู่ในตลาดตอนนี้ ใครที่มีกำไรเริ่มมีเสียงบ่นแล้วว่ากำไรที่สะสมมาตลอด สองปีที่ผ่านมาตอนนี้เกือบหมดแล้วนะคะในขณะที่นักลงทุนที่เข้าตลาดมาเมื่อไม่กี่วันทำการที่ผ่านมาแน่นอนทั้งหมดพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้ขาดทุนแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้นกับการปรับฐานลงครั้งใหญ่ในช่วงสี่วันทำการที่ผ่านมาช่วงแรกนี้เราไปพูดคุยกันทางด้านของสัญญาณเทคนิคกันก่อนค่ะ